ว่า
ไร
หยุดเศร้าผัดเศร้ากวดได้กันบ่
ไม่อะ
ฝุ่นมันลงกับข้าวหมดแล้วนี่นะเนาะ
โอ้ยบ่นอยู่ได้ก็ทิ่มตาแหกเลย
หมาเห่าหมาเห่าห้องห้องหมาเห่าหมาเห่าห้อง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 หมาเห่าหมาเห่าห้องห้องห้อง
เออเออ
ฮะ
อีแจกันมาเห่าห้องห้อง
อ่า
เฮ้ยชื่อเขามีก็ไม่เรียกไปเรียกเขาแจกัน
ซื้อยัง
เฟอร์นิเจอร์
บ้า ชื่อเจนนิเฟอร์
โอ้ย
เจนนิเฟอร์เออ
โอ้ยหน้าตาอย่างกับแม่ค้าขายกบ
เพื่อนเล่นเหรอผู้นี้เพื่อนเล่นเหรอ
โทษขอโทษ
โทษไอ้เขาไม่ได้คิดอย่างไรหรอก
แต่หนูคิด
เดี๋ยวอันไอ้นกไปใส่แล้วกันนะเชื่อ
นกเข้าไปในที่พิเศษเดี๋ยวคงมานั่นแหละ
ฮะ ตัง
เดี๋ยว
หืม
อะไรวะนิธิพิเศษ
รับจ็อบพิเศษ
นิธิจ็อบไง
อ๋อ
คือนกเนี่ยเขาไปรับจ็อบพิเศษ
ครับ
เป็นหมอนวด
เป็นหมอนวด
อืมก็ทำมาได้สักพักแล้วนะตอนแรกก็ชวนชวนฉันไปแต่พอพักหลังบ่นๆเรื่องแขกนู่นนี่นั่นฉันก็เลยถอยดีกว่า กลัวติดโรคอ่ะ
อุ้ย
กลัวติดโรคอ่ะ
อุ้ยไอ้นก ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะน่ะ ฮะ ตัว มา มานั่งคุยมานั่งคุยกันนี่ โอ้ยเพื่อนฝูงอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
จริงเหรอวะ
ก็จะเฟอร์นิเฟอร์อะไรมันพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้นก
แล้วที่รักเธอที่สุด ถึงใครจะมองแบบไหน เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย น้ำนมมีอะไรกินไหมจ๊ะ
เฮ้ย
มี
อย่าไปยุ่งอย่าไปคบกับมันด้วยตัดความเป็นเพื่อนกันเลยพูดเบาๆนะอย่าให้มันได้ยิน
อืม
กระซิบอะไรกันน่ะฉันไม่เห็นได้ยินเลย เอ้า อะไรพวกแกเป็นอะไรท่าทางแปลก
กินไหมเนี่ยกินไหม
ๆอ้าวก็มีอะไรกินก็ถามอยู่เนี่ยแล้วกระซิบอะไรกัน
มีแต่ลาบ เดี๋ยวก็มีลาบเลือด
อะไรของแกเนี่ยเป็นอะไรกัน
นางนก ฉันได้ข่าวมานะอีนางฟอร์นิเฟอร์อะไรเนี่ยมันบอกว่าแกเนี่ยไปหา job พิเศษจริงหรือเปล่า
ก็เออจริงอะเด็ได้เงินเยอะด้วย
โอ้โห
แล้ววันๆเนี่ยได้แขกสักกี่คนวะ
โอ้ยวันวันหนึ่งเหรอก็ประมาณสิบกว่าคนน่ะ
โอ้โห
ไปยัง
อิจฉาอิจฉา
วันหนึ่งสิบกว่าคน พร้อมกันทีเดียวเลยเปล่าวะ
เมื่อกี้แมปๆเลย
โอ้โห มันทำได้ยังไงทีเดียวพร้อมกันเลย
บางทีสิบห้าคน
โอ้โหแล้วมึงไม่เหนื่อยยังไงวะ
จะไปเหนื่อยทำไมมันมาทีเดียวพร้อมกัน
โอ้โห เลิกคบคนอย่างนี้เลิกคบเลิกคบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเลิกคบแน่นอน กูถามมึงอีกคำเดียวไอ้น้อง การที่มึงทำงานแบบเนี้ย ป้องกันหรือเปล่าวะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วง
อย่าไปไกลมันเดี๋ยว
ฉันนี่นะป้องกันที่สุดเลยแขกที่มาทุกคนนะฉันให้ใส่ถุงหมดแหละ
อัน
ไม่งั้นน้ำสกปรกจับไม่ไหวอะ
นั่นไง
บอกเอ้ยทำไมไม่นึกถึงคนเพื่อนฝูง
ไปเลยมึงไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับกูแล้ว
อะไรของแก
เออ ไม่กลัวเพื่อนฝูงอายเหรอ
ไอ้ทำไม
ไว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 ้ไวเลยไวเลยเอ้ยอยู่พอดีอยู่พอดี
โอ ย
เอาเอาตังไป
ตำรวจมาจับมึงแล้ว
นกจ๋า
ว่าไงคะดาบเหล็ก
อยู่พอดีเลยนี่ฝีมือนกนี่เยี่ยมจริงๆนะนี่เมื่อกี้จะกลับโรงพักกลับไม่ได้ต้องแวะมาหานกอีก
ติดใจติดใจ
นี่ว่างไหมจ๊ะว่างไหมจ๊ะ
ว่าง
นี่ช่วยหน่อยได้ไหมนะ
เอ้ยสบายมากเอาตรงนี้เลยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว บัตรสีบัตรเถลิงบัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรส
โอ้โหเล่นอะไรเก่าเก่า
ขอเล่นหน่อย นี่มันจะทำอะไรกันเนี่ย
เอ้า
ไม่อายฝีสางเทวดาเหรอไม่ทำตรงนี้เลยเหรอ
ทำงาน ทำงานทำงาน
ก็รู้ทำงานทำไมมาทำกันตรงนี้แล้ว
ตรงไหนก็ทำได้
โอ้โห
ก็บริการเฉยๆ
นก
ฉันมีถุงมา
เอาแล้วกูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้กูยกให้พวกมึงกูไปหาที่อยู่ที่
เฮ้ยทัวร์
เฮ้ย
เฮ้ยทัวร์ไม่มีบ้าน
บ้านกูเยอะแยะไป ไม่อยู่มึงแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องมาเรียก
ทัวร์
มันเอาผ้ากระโถนไปด้วย อะไร
หญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
เพลงเหรอ
เป็นนักร้องดีๆไม่ชอบดันไปขายตัวอีก
ฮะ ขายตัว
เออ
ท่านเหรอขายตัว
อืม
โอ้ไอ้หวากไอ้บ้า
อะไร
พูดไปดูใครขายตัวรูปร่างงี้ขายใครจะซื้อวะ
เอ้า เขาเพิ่งก็ยังบอกอยู่เลย
ที่ฉันไปรับจ็อบพิเศษหมายถึงว่าฉันไปเป็นหมอนวดฝ่าเท้า
เออ
และที่บอกว่าให้แขกใส่ถุงนี่คือถุงเท้าไม่ได้ไปเป็นอย่างอื่น
หมอนวดฝ่าเท้า
อ่า
ไม่ได้ขายตัว
หรือจะเอาฝ่าเท้านวดหน้าแก
หัว เฮ้ย กลับมาก่อนเข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว ไอ้นกมันนวดฝ่าเท้า อย่าเพิ่งย้ายบ้านเพื่อน ว้าย
โอ้โห
กระเบื้องไตรลอน สวยด้วยสามลอน
โอ้โหระเบิดเถิดเทิงเชิญนั่งเลยค่ะน้องเป้ยปานวาดนะคะ
ครับ
อ่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะน้องเป้ย
ก็ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องเงื่อนลิษยาทางช่องเจ็ดอยู่อะค่ะ
อ๋อก็เป็น รับบทร้าย
ร้ายเหมือนเดิม
ร้ายอีกแล้ว
ใช่
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะเล่นร้ายๆนี่ความรู้สึกเป็นไงแบบมันต้องบิ้วไหมต้องแบบ
ยากนะเป้ยว่ายากด้วยตัว
ยากเนอะ
dialogue ก็ค่อนข้างจะยาวด้วยถ้าเกิดนางร้ายเนี่ย
เออใช่จะต้องแบบว่าใส่เป็นชุดเลยใช่ไหม
ค่ะแล้วเวลาต้องพูดเดี๋ยว dialogue ก็ต้องจำได้ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องตะเบงเสียงต้องใช้สายตา
แต่วันนี้น้องเป้ยเนี่ยมาในฐานะไม่ใช่นางร้าย วันนี้มาในฐานะนางวรรณคดี เป็นนางเงือก
ก็ถือว่าวันนี้เป็นไงบ้างสนุกมาได้เล่นกับพี่ๆเขาแต่ละคนก็แบบมี character แตกต่างกันไปเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะและดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่
แต่น้องเขาจะบ่นว่าทำไมพี่ผัดไทยกินตัวแรง
จริงแล้วช่วงนี้เนี่ยถือว่าอากาศก็ร้อน
ร้อนมาก
นะจริงๆแล้วทำให้ทุกอย่างเนี่ยใช้
ผมประหยัดไฟแล้ว
เยอะมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
แอร์ที่บ้านถอดออกหมดเลยหน้านี้ ประหยัดไฟครับเพราะมันเปลืองไฟมาก
ผมว่าประหยัดนะทำอย่างผมนะครับ ตัดไฟฟ้าหมดทุกอย่างเลยผมเสียค่าไฟฟ้าเดือนละ สามพัน สามพัน ผมตัดไฟแล้วก็ซื้อเครื่องปั่นไฟมาเติมน้ำมันเอา แล้วก็เสียเดือนละ สามพัน วันละ สองพัน สองพัน
อยากให้เป้ยเนี่ยฝาก อะไรบ้างกับคุณผู้ชมในเรื่องของการประหยัดไฟมีวิธีเป็นยังไงบ้างของเป้ย
ก็สำหรับตัวเป้ยนะคะก็จะช่วยรณรงค์ทุกอย่างที่ทาง โทรทัศน์หรือทางสื่อได้โปรโมทไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำหรือว่าการประหยัดไฟต่างๆหรือว่าการใช้พาหนะร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะการประหยัดน้ำมันก็เกี่ยวข้องเหมือนกัน
แต่ละคนก็มีวิธีหลากหลายกันไปนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันตอนนี้มาวางระเบิดกันนะคะน้องเป้ยค่ะมีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมดแปดแผ่นป้ายด้วยกันนะคะแล้วก็ด้านหลังแผ่นป้ายเนี่ยก็จะมีจำนวนลูกระเบิดเอาไว้โดยลูกระเบิดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดลูกนะคะโดยแอนเนี่ยมีอยู่หนึ่งลูกก็จะรวมแล้วเป็นสิบแปดลูกด้วยกันนะคะน้องเป้ยก็เลือกทีละแผ่นป้ายนี่มอบให้กับพิธีกรแต่ละท่านแต่ละท่านรวมถึงตัวเองด้วยนะคะจนครบแปดแผ่นป้ายแต่แอนไม่ต้องแล้วนะเพราะแอนมีแล้วลูกหนึ่งนะคะเอาละค่ะพร้อมแล้วงั้นเราไปวางระเบิดกันค่ะ อ้าวน้องเป้ยคะแผ่นป้ายแรกนะคะ Lucky World จะมอบให้ใครดีคะ
ใคร พี่ลิซ่า
ให้พี่ลิซ่า รับไปก่อนเลยมาที่ออเดิร์ฟค่ะ
ให้พี่ พี่ผัดไทยค่ะ
พี่ผัดไทย
ป้าผัดของเรา
เอ๊ะ คาเมล่าค่ะสวยคูณสามเลยให้ใครดีคะ
คาเมล่า ให้พี่ส้ม
อ่า ให้ผู้หญิงหมดเลยผงปรุงรสฟ้าไทย
เป้ยเอง
เอาเองเหรอ
เป้ยเอง
กรุงทนคอมเพล็กซ์ค่ะ
กรุงทนเอาอะเดอ
อะเดอ
เดอนะครับ
โอ้แบล็กมอแบล็กมอ
แบล็กมอเอาพี่หน่องก็ได้
พี่โหน่ง ชุดเครื่องนอนทิวลิป
ทิวลิปให้พี่พี่พี่แดนนี่
พี่แดนนี่สุดท้ายเบอร์กามอตก็ต้องเป็นของพี่เทงเอาแผ่นป้ายแรกดูไหนก่อนคะออเดอร์อะไรออเดอร์ออเดอร์อ่า
ของแม่ผัด
ฮีโร่ครับผัดไทย
ต่อไปดูอะไรครับ
เบอร์กามอสของคุณพงศักดิ์นะครับ กี่ลูก
สามลูกจริงๆแล้วสามป่ะพี่หรือหก
สาม
แบ็คมอลของคุณพันธการ
ของคุณโหน่งนะครับกี่ลูก
หนึ่งลูก ดูไหนต่อคะ อเดอ
เอาละสมใจกันละ
อเดอเจ็ดลูก
กี่ลูก
เอาละสิตอนนี้ลูกระเบิดเหลืออยู่ทั้งสิ้นสิบเอ็ดลูกนะคะดูไหนต่อคะ
เอาแล้ว
ทิวลิปของคุณแดนนี่
กี่ลูก
สองลูก เหลืออยู่เก้าลูกนะคะดูไหนต่อคะ คาเมล่า
ของลำจวน
นะจ๊ะ
ของส้มครับ
เอาแล้วจุ้ย
เอาละเอาล่ะเหลือคุณลิซ่ากับคุณเป้ยนะคะ
หนึ่งเบาๆนะคะสองสาม
อ่ะกี่ลูกครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกของคุณลิซ่าค่ะ
น้องก็ว่า
แล้วนี่กี่ลูก
ไม่แน่ไม่แน่
หวาดเสียวจริงๆแล้วมีสิทธิ์เท่าๆกันแต่คุณลิซ่าจะมีสิทธิ์เยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันค่ะว่าคุณลิซ่าจะเข้าไปอยู่ในโดมหรือไม่โดมระเบิดไหมกับระเบิดเถิดเทิงค่ะ
ไปไหมครับ
ครับ
นะฮะเรียบร้อยแล้ว
ยำปลากระป๋องได้แล้วค่ะเหลือจานสุดท้ายพอดีเลย
วันนี้ขายดีนะ
ค่ะ
เหลือแต่น้ำเราคงเหลือแต่น้ำแหละอาหารหมดแล้วนะ อ่า ครับ
นอนไม่หลับเลยทั้งคืน
ทำไมไม่หลับล่ะ
ก็หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
อ้าวดีพี่
ไม่รู้ใครเปิดเออดีจ้ะ
มาซะเย็นเชีย
สวัสดีค่ะ
เออ
สั่งอะไรสั่งกินเลย
มีอะไรกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ทันแล้วพี่
คือถ้าพี่จะสั่งน้ำสเปซมี
ครับ
แต่ว่าอาหารหมดแล้วครับ
ครัวปิดแล้วครับพี่กับข้าวมันหมด
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะอาม
วัตถุดิบพวกหมูไก่มันหมดแล้ว
เฮ้ยถ้าพี่เท่งกับพี่โหน่งมานี่ต้องมีอาหารต้อนรับนะฮะมันต้องเหลือสักอย่างเข้าไปดูดิ
เนี่ยเขาจะกินอะไรแล้วกินอะไรนะฮะ
ยำปลากระป๋องอะค่ะ พอดีเหลือกระป๋องสุดท้ายแล้ว
จานสุดท้ายแล้วพี่
หมดเป็นทั้งเงี้ย
ปิดครัวเลย
คิดว่าพี่สองคนไม่มีตังค์กินหรือไงคิดจะมาขอฟรี
พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยแต่ว่าข้าวก็หมดอะไรก็หมดหมดเลยวันนี้ขายดีครับ
อยู่เฉยๆพี่เท่งเดี๋ยวดูเองถอย
อะไรพี่
ถอยเลย
ไปไหน
นี่
ไปไหนพี่
มาอำกันหรือเปล่าเนี่ย
มันจะมีอะไรกินเปล่า
ไม่มีพี่
ถ้ามีเนี่ยผมให้กินฟรีเลยพี่มันดูแล้วไม่มี
ลงว่าโหน่งทำอะไรแล้วไม่เคยพลาด
จริงเหรอพี่มั่นใจอ่ะ
เอ๊ะ
อามเซฟอิง
ครับ
What
เฮ้ยเอ้ามี
อะไรอะไร
มีปลากระป๋องเหลือด้วยเหรอพี่
เอ้าบอกหมดไง
เฮ้ยมันหมดจริง
ๆพี่เท่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะยำปลากระป๋องเอาแบบนี้เลยยำนี่เรียกอะไรครับ
ครับพี่
ระหว่างรอจะลงทายปัญหาเลยเคยจีบสาวใช่ไหมสาวประเภทไหนจีบยากที่สุด
สาว
อันตรายที่สุด
อันตรายอ่ะพี่
อันตรายที่สุด
แม่เสือสาว
ผิด
สาวแม่ไม้
ผิด
เออปกติไม่จีบสาวพี่
ผิดอิงจ๋า
โอ้ยังไม่ได้ตอบเลยผิดละ
สาวแบบอิงยังไงคะ
ถูก
อันตรายไงอิงอ่ะ
เอาแม่มาคุมตลอด
อ๋อจริงจริง
สาวอะไร
สาวขี้เหร่
ผิด
สาวไส้ให้กากิน
ผิดตอบเฉลย
ครับ
สาวที่อันตรายสุดคือสาวไฟฟ้า
สาวไฟฟ้า
สาวไฟฟ้า
อะไรพี่
อันตราย
ก็เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าแต่พูดยาวสาวไฟฟ้า
ไปยุ่งนี่โดนช็อตตายเลยเนี่ย
ตายเลยเสาไฟฟ้า
เออเออดีดีดี
สาวไฟฟ้า
นั่นถืออะไรมาแล้วเนี่ยไหนแล้วโกหกบอกว่าไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันไม่มีจริง
จริงจริง
พี่หนุ่มเดี๋ยวเป็นลมค่ะ
มีมี
มีได้ยังไงอะ
ไม่มีจะถือออกมาได้ไงล่ะอาร์มเซฟอิง
ยำอะไรนง
ยำปลากระป๋องถ้าจะพูดให้ตลกก็ยำปลาสป๋อง
แหมสามคนนี้โกหกหมดเลยนะเนี่ย
โกหก
เอ้ย
แล้วก็บอกว่าไม่มี
งี้งี้เดี๋ยวพี่โหน่งพี่เท่งกินฟรีเลยละกันพี่ถือว่าผม
พี่ไม่กินพี่ไม่กินแต่พี่ทำให้พี่เท่งกิน
เอาไปแอบไว้ตรงไหนเนี่ย
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันพี่อาจจะแบบหล่นอยู่มั้ง
จะลอดลอดสายตาเราไปป่ะ
โกหกขอขอให้ได้เมียสวย
ขอได้
รับเลย
<laughs>
แหมมองกันไปตาเดียวเลยนะครับ
อะไรอะหนุ่ม
ยำปลากระป๋อง
ก้อนหินนี่คะ
ปลาร้องแปดแล้วกิ้งกังกิ้งกัง
นี่ยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋องบ้าบออะไรนี่มันก้อนหิน
ยำปลากระป๋อง
ยังไง
มันจะปลากระป๋องได้ไง
ผมกำลังทำอะไรอยู่ขอรับ อ่า
ปลากระป๋อง
ที่เข้ากระป๋องเลยพี่
ผมไปปลามะเขือเทศซะเมื่อไหร่ล่ะ
นี่เองทำยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องแต่ถ้าอย่างนี้ ปลาจานจาน
โ
อ้โห ถ้าอย่างนี้ ปลาอะไร
อะไรที่ปลาหัวนี่
กินได้ไหมเนี่ย
อ้าวผม
อิ่ม
พี่โด่งอยากได้ใช่ไหมคะ
อยากดูตอนกินนะพี่
ใคร
ทำมาแล้ว
ใครไปกินใครไปกินอ่ะ
สนับสนุนโดย Splash รสเข้มเต็มรสส้ม
กลับมาลุ้นกันต่อกับระเบิดเถิดเทิงนะคะวันนี้น้องเป้ยเลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายนะคะบังเอิญเปิดมาแล้วเจอรูปตัวเอง เข้าก็ต้องเข้าไปอยู่ในโดมแต่แหมโชคดีจริงๆเลยนะคะโดมไม่ระเบิดนะคะน้ำส้มสเปซจากมินิเมทก็จะมอบทองคำให้หนึ่งบาทค่ะ ถ้าเกิดว่ายังขาวสะอาดแบบนี้อยู่นะคะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะเรามี อีฟ นะคะผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งสี่สองเรียก อีฟ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับนอกจากเครื่องซักผ้าที่ให้กันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะเรายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอีกถึงเจ็ดชิ้นมอบให้เพิ่มด้วยค่ะนี่ เชิญทางนี้เลยค่ะน้องเป้ยค่ะ เอามาดู
ป้ายครับป้ายครับดีทุกป้ายครับป้ายไหนดีครับ
เอา เอาสมูทอี
โอ้ยสมูทอี
สมูทอีไร้สิวไร้ร่องรอยหนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้ซ่าหนีไม่พ้นเดี๋ยวให้น้องเป้ยเลือกก่อนนะคะเรามีสลากหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะเลือกหมายเลขไหนมอบให้คุณลิซ่า
แม่นๆเลยน้องแม่นๆเลย
สาม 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 สามนะคะหมายเลขสามค่ะลิซ่า ไม่โดน ไม่โดน
และนี่คือ ภาพสุดท้าย
ป้า
และนี่คือภาพสุดท้ายของความสวยหมายเลขสาม พร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง แม่จะแก่ขนาดไหนพ่อก็ยังรักเหมือนเดิมแม่ง
อ่ะดูเฉลยนะคะหมายเลขสาม นี่น่าเสียดายน้องเป้ยเขาเลยไม่ได้เข้าไปลุ้นในโดมเลยเนาะน้ำส้มสเปซจากมินิเมทก็เลยอดมอบทองคำหนักหนึ่งบาทให้ไปเลยนะคะแต่ว่าตามที่สัญญากันไว้ว่าถ้ายังขาวสวยสะอาดแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะเชิญทางด้านนู้นเลยค่ะนี่เราก็จะมีอีฟนะคะผู้นำบริการหลังการขายแห่งแรกและเบอร์ฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งสี่สองเรียกอีฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเราห่วงใยไม่เคยหลับนอกจากเครื่องซักผ้า ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเพิ่มให้อีกเจ็ดชิ้นด้วยค่ะ ให้น้องเป้ยไปเลย เชิญทางนี้เลยค่ะแหมวันนี้นางเงือกสาวของเรานะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมให้ความสนุกกับเราในวันนี้นะคะน้องเป้ยปานวาดขอบคุณค่ะ และขอบคุณวงยูนิตี้
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรามาดูภาพหลุดแบบ happy happy กันดีกว่าแล้วอย่าลืมเติมความสุขให้กันทุกวันนะครับ
ไปไปค้าขายจะไม่ดีเห็นไหม
มาที่มุกแรกครับ
ร้านน่ะปล่อยมาได้ไง
คงจำกันได้ฉากนี้นะครับ
บ้าตาม
มาดูคุณแก้วอำคุณหงครับ
ใส่ไม่ดี
เดี๋ยวดูนะครับ
ค้าขาย
อำกันแบบน่ารักน่ารัก
บ้าจริง ฮะ ชื่อฟิลิปเหรอ
นั่นไงครับ เล่นเอาฮากันทั้งกอง เขาล้อเล่นนะครับคุณหง
ทำมาแล้ว
มามุกนี้กันบ้างครับ คงจำกันได้ครับ จริงๆฉากนี้ก็จบตรงนี้แหละครับ แต่มาดูต่อครับ เข้าใจหาที่ล้มครับ
โอ้โห
ยังไม่พอครับแม่มีเซอีกครับ
เอาให้ตายไปเลย
นี่แหละครับตลกซุปเปอร์สตาร์
ซิมกระปุก แค่รับสายในเครือข่าย ดี แท็ก ก็ได้ค่าโทรเพิ่มแล้ว happy จาก ดี แท็ก